อยู่ด้วยกันในช่วงท้ายของรายการคุยสบายบ่าย 2วันนี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟังยังอยู่ด้วยกันทางคลื่นวิทยุ FM 89.5 MHz สวท.สงขลานะคะจะบอกว่าวันนี้เนี่ยหยิบเรื่องราวของการแก้ปัญหาเรื่องของปาล์มน้ำมันมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะต้องบอกว่านางสาวศศิการวัฒนาจารย์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าที่ออกอากาศไปเมื่อวันที่7มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ค่ะผู้ฟัง นางสาวศศิการบอกว่ารัฐบาลนั้นเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจเพื่อความเป็นอยู่ของประชาชนในทุกมิติโดยเฉพาะเรื่องของปาล์มน้ำมันค่ะทั้งในด้านของราคาหน้าโรงงานแล้วก็การควบคุมราคาขายปลีกและการวางรากฐานอุตสาหกรรมในระยะยาวซึ่งล่าสุดค่ะคณะกรรมการบริหารจัดการสมดุลน้ำมันปาล์มได้มีมติให้โรงงานสกัดทั่วประเทศปรับราคารับซื้อผลปาล์มน้ำมันจากเดิมค่ะกิโลกรัมละ5บาทก็เพิ่มเป็นกิโลกรัมละ5บาท20สตางค์ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคุณผู้ฟังในการสะท้อนให้เห็นถึงต้นทุนที่แท้จริงแล้วก็ทำให้การปรับราคานี้ไปถึงพี่น้องเกษตรกรโดยตรงเลยขณะเดียวกันค่ะหลายคนก็กังวลว่าถ้าเกิดมีการปรับราคาซื้อปาล์มน้ำมันดิบขึ้นมาแบบนี้เนี่ยในราคาของน้ำมันขวดที่เขามาขายแบบขายปลีกเนี่ยมันจะมีการปรับราคาขึ้นด้วยหรือเปล่าต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะกระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดราคาขายปลีกน้ำมันปาล์มบรรจุขวดไม่ให้เกิน50 บาทต่อลิตรค่ะโดยให้สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริงพร้อมกำชับให้ติดป้ายแสดงราคาอย่างชัดเจนนะจ๊ะถ้าหากฝ่าฝืนมีโทษจำคุก7ปีหรือปรับ 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยล่ะค่ะ และที่เด็ดไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ฟังก็คือรัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมจะออกกฎหมายใหม่โดยเขาจะใช้โมเดลจากพรบอ้อยและน้ำตาลทรายที่เคยประสบความสำเร็จในอดีตมาปรับใช้กับอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันพร้อมจัดตั้งสำนักงานอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันขึ้นมาเพื่อจะดูแลเรื่องของปาล์มน้ำมันทั้งระบบเลยตั้งแต่ผลปาล์มดิบในสวนยันขวดน้ำมันในครัวที่บ้านเรากันเลยทีเดียวค่ะซึ่งรัฐบาลเองก็ยืนยันถึงเจตนารมณ์ในการจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในทุกมิติและปฏิรูปแก้ไขเรื่องของปาล์มน้ำมันนะคะจึงจะต้องปฏิรูปทั้งระบบเพื่อจะวางรากฐานในระยะยาวให้ทุกฝ่ายได้เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืนเรียกได้ว่าแก้ไขปัญหากันแบบเกษตรกรเองก็อยู่ได้และผู้บริโภคอย่างเราเราเองก็ไม่เดือดร้อนค่ะคุณผู้ฟัง